สวัสดีเจ้า วันนี้อันอันพารีวิวปามาอยู่ที่นี่เลยเจ้าวัดท่าใหม่อิของจังหวัดเจียงใหม่แห่งหนึ่งวัดดังที่สายมูบ่ควรพลาดในจังหวัดเจียงใหม่จ้า ก่อนที่จะไปดูภาพบรรยากาศของวัดออมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะเจ้าไปพร้อมที่จะไปดูบรรยากาศของวัดกันหรือยังเจ้า ถ้าพร้อมก็ไปกันเลยจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้อันอันพารีวิวเฮามาอยู่ที่วัดท่าใหม่อินะเจ้า ตั้งอยู่ในเขตของตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ขอบอกว่าภายในวัดมีของศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้กราบไหว้ขอพรมากมาย สำหรับสายมูบ่ควรพลาดเลยนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นวิหารทรงล้านนาหรือว่าวิหารลายคำนะเจ้า เป็นวิหารที่เก่าแก่และงดงามขนาดเลยนะเจ้า ขอบอกว่าภายในวัดยังปลูกต้นไม้เล็กน้อยนะเจ้าไว้ให้ความร่มรื่นเย็นสบายนะเจ้า นี่ก็คือมีหอไตรทรงล้านนาโบราณตัวนะเจ้า แล้วก็มีสะพานบุญลอยฟ้าเป็นสะพานที่พาดผ่านพื้นท้องนาไปยังศาลาหอไตรนะเจ้า ขอบอกว่าเป็นเหมือนสะพานบุญที่เชื่อมความสุขเลยนะเจ้า แล้วก็นะมีห้องน้ำที่แบบว่า โอ้ ห้องน้ำลอยฟ้าเจ้า ห้องน้ำที่สวยอลังการเลยนะเจ้า ห้องน้ำลอยฟ้าหรือว่าห้องน้ำสิบสองราศีเลยนะเจ้า มีซุ้มประตูชัยตัวนะเจ้า รอดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะเจ้า แล้วก็สุดท้ายของวัดนี้ที่แปลกและสวยงามเพราะมีการสร้างสะพานไม้พาดจากแปลงนานะเจ้า ยาวไปถึงหอไตรน่าจะประมาณห้าร้อยเมตรเลยก็ว่าได้นะเจ้า ขอบอกว่าในวัดนี้นะเจ้าสำหรับสายมูนี่มีตี้ฮื้อมูเยอะมากมากเลยนะเจ้า อ่า ภายในวัดนะเจ้ายังมี อ่า พระพุทธรูปนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะเจ้า พระศรีอริยเมตไตรหรือว่ารูปปั้นครูบานั่นเองนะเจ้า ขอบอกว่าในวัดสร้างขึ้นมาได้สวยงามและร่มรื่นมากนะเจ้า นอกจากจะมาได้บุญอิ่มบุญแล้ว ยังได้บรรยากาศดีๆและความอิ่มอกอิ่มใจ ขอบอกว่าบรรยากาศของวัดนี้เป็นแห่งหนึ่งวัดสวยวัดดังในเจียงใหม่ ที่อันอันพารีวิวอยากฝากไว้เลยนะเจ้า พระวิหารลายคำก็จ้างงดงามร่มรื่นขนาดเลยนะเจ้า แล้วก็ขอบอกว่ามีเจดีย์เก่าๆและมี อ้อ บ่ฮู้จะบรรยายอย่างใดดีเลยถึงความสวยงามและร่มรื่นนะเจ้า ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะเจ้า อันอันพารีวิวนะเจ้า ปักหมุดไว้ฮื้อเลยนะเจ้าว่า วัดท่าใหม่อินะเจ้า ตั้งอยู่ติดถนนวงแหวนรอบสามนะเจ้า ห่างมาจากสี่แยกสะเมิงนะเจ้า จะอยู่ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะเจ้า อยู่ในเขตของตำบลป่าแดดนั่นเองนะเจ้า ตะกี้อำก็ปักหมุดไปหื้อแล้วนะเจ้า ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ขับรถผ่านไปผ่านมาบ่สมควรพลาดนะเจ้า ขอบอกว่าวัดนี้มาแล้วได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความสุข ได้ทั้งความสบายใจ และได้ทั้งรูปภาพสวยๆกลับไปเลยจ้า เป็นจั่งใดพ่องเจ้าบรรยากาศของวัด สวยงามจริงๆก่อ อ่า งั้นคลิปนี้อันอันพารีวิวขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าอันอันพารีวิวจะพาไปรีวิวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจคนทำคลิปตัวนะเจ้า งั้นคลิปนี้อันอันไปก่อนแล้วจ้า ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ได้บ่มีหยังฮื้อ ขอทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ มีแต่ความสุขความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยนะเจ้า ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย